ห้องหยังดันไว้แล้วมือแรงปัญหามันหมุนออก ฮะ ดัน
จะเปลี่ยนกรงให้มันแล้ว มันไปมุดออกออกตรงกรงที่รั่ว
แล้วผูกมันไว้ด้วยไหมล่ะ
ไม่ผูก
เอาทำไมไม่ผูกมันไว้ล่ะ ไอ้นี่มันไว้ก็ผูกมันไว้น้อยกันดีกว่าแก้ กลางค่ำกลางคืนมามันไม่ใครเห็น
ครับมันมีโชค
ผูกไว้มันก็ไม่ได้เสียหายหรอก
โอเค
อย่าหาเรื่องเสียเงินหลาย
มีโชคไหม นั่ง เก่งมาก นั่ง เก่งมากมีโชค นั่ง เก่งมากมีโชค นั่ง เก่งมากมีโชค นั่ง เก่งมากครับมีโชค โอเคอย่า สามเม็ดเลยหมาเก่งหมาเก่ง
มือใดละมันเมื่อเอากัดเขามันกินหลายๆเนี่ยนะ
มันเพิ่งจะยอมกินนี่แหละแม่
ก็นั่นแหล้วเอาไก่มันกินหลาย
ฮะ นั่ง มานั่ง ไม่ได้โยนอาหารมีโชค มีโชค
ดมกินที่กินขี้ นี่ขี้ก้อนหนึ่งจังนั้นมันก็มาดมจังนั้นมันก็กิน
มันมันมาดมฉี่ร็อตไวเลอร์ตัวเมียเมื่อกี้เนี่ย
นี่มันก็ขี่พร้อมนี่จังนั้นมันก็ขึ้นสองอัน จังนั้นมันก็มาดมอีกบ่เอาน้ำฉีดเว้ย ที่หลังมันขี้ยาอันนี้ออกมันก็ฉีดในแม่หมาอื่นมามันก็สิบ่ดม ดมเนี่ยแล้วบ่สนแล้วบัดนี้
เฮ้
มันเหี่ยวมันขี้ก็น้ำล้างออกโลดในมันจังสิบ่เหม็นแห้ง
โอเค
อันดีนะมื้อเช้าเอา
มีโชคมา
น้ำยา เอาน้ำยาคัดห้องน้ำไปเทลงเอานั่นเอานี่เทลงมันมีกลิ่น
นั่ง
ว่าสั่นละเหม็น อายเขาตาย
มีโชคนั่ง
มันสิเอาน้ำมันเทใส่ เอาน้ำมันได้ที่บ่ใส่ไปเทราดไว้
มีโชคนั่ง ไม่
อืม จะมันขี้คิดขี้กากมันขี้ข้านคักเนาะหมาก็ได้
โอเคมีโชคมา นั่ง หมอบ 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 มีโชคหมอบ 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 โอเค <laughs> เอากำใหญ่ๆเลยกำใหญ่ๆเลย เก่งมาก มีโชค โอเค มีโชคมา มา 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 มีโชคนั่ง นั่ง เอโอ เอโอ อย่าดื้อสิ ช็อตอีกแล้ว
ทีหลังละหมาได้เหี่ยวก็อันนี้โลดเอาน้ำฉีดออกโลดมันจั่งสิบ่อันนั้น มันสิบ่เหม็น
โชค เห็นไหม อิ่มแล้วเหรอ ขอครั้งสุดท้ายมาหมอบครั้งสุดท้ายเลย หมอบสวยๆมา มา มา หมอบ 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 โอเค เอาเข้ากรง
อืม โอ้ยโบโบเอ้ย มันแห้งมันดีขึ้นแล้วเนี่ยนี่ มันเป็นว่าเล่นบ่ มันเป็นโรคผิวหนัง